แต่ขวดรูปกวางครับ เดี๋ยวขอชิมกุ้งแช่น้ำปลาฝีมือพี่บอยก่อน พี่บอกว่างไหนรสชาติ
อร่อยมากเลย
สุดยอดครับ ทุกครั้งเลยเมนูโปรด
แซ่บสิมันสิบ่ได้ไปกินมื้อ วันนั้นว่าจะชวนไปกินนั่นกุ้งแช่น้ำปลาที่ร้านน่ะนั่นเปล่า ที่เราไปแวะที่ท่าคนยาง
เราสารคังว่ะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ไม่ต้องไปกินหรอกมันสู้นี่ไม่ได้
ครับแม่นอีหลีพี่ไหวเฮ็ดแซ่บอีหลี แต่สูตรผมต้องมะละหลาย
จะซวยอย่างเดียว ซื้อลอตเตอรี่10 ใบ 702 73เอาใบที่เป่าได้นะโชคดีเลยมันได้เป็นเนี่ย
ขอโทษมากครับ
ตอนเช้าเมียเห็นผัวเอาเสื้อไปซักโอ้ยไม่ได้บอก โอ้ยจะลอตเตอรี่ถือหน้าบุคือเงินเด้อ เงินจะเหลือนะเงินไทยนี้เงินจะดีมากของพระเจ้าอยู่หัว ปัดนี้ยังเหลือ
บางนั้นว่าซื้อแล้วไม่ถูก ลอตเตอรี่บางนั้นว่าได้ซื้อ
เห็นนี่บอกว่าเอ้าของพ่อไม่เหลือเดี๋ยวเป่าไม่สูง จ้อย
แซ่บบ่พี่แดน
แซ่บแซ่บแซ่บ
กุ้งแช่น้ำปลานี่ผมว่า
ได้ได้ได้
โอ้สุดยอดเพราะ เนี่ยปอมากพอออกมากวะ
พี่ก็เสียดายเนี่ยตอนเช้ามาละ10 ใบเนาะ
นี่คือสูตรภัตตาคารเลยเลย
800 ไม่ไปซื้ออะไรก็ได้
สุดยอดอีหลีอะแซ่บอีหลียอมเลย
ก็จำเจ็ดต้นพอนี้ลอตเตอรี่มันออกคันนี้
ครับรอคำ
ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวมากก็
นี่แหละสุดยอดแล้วรสชาติแบบนี้แหละ
ให้กินมะระมะระก็ตัด
แมน คนที่เตรียมมาลาได้นี่สุดยอดนี่คนจะทำนี่จริงจริงแน่
อร่อย
อร่อยครับ
อืม
นี่มะละนี่นะเข้ากันครับขออีกคำขออีกคำ
แมน คำนี้ตื่นต้องมาละ
ครับผม
กับจัดนะถ้าไปเล่นกับเขาน่ะ เขาจะเอาหน้ามาให้กิน
พี่แดนขอเหล่าจักเปียกนะครับในวันนี้ขอซิมใส่ซิมก่อน
ระยะ เอาเลยเอาเลย
ซิมใส่ซิมแป๊บนึง
เขาจะเอาหน้าให้กิน ข้างใกล้น่ะ
เอ้า
หมากยังเขาเอิญ
อื้อหือเบนมอครับสุดยอดแซ่บ
ใช่เป็นหม้อแม่แม่นี่เหมือน
แมนครับเบนมอ
แม่นเรากวงเขาเอิญเรากวงเรากวงเห็น
เรากวง
อ่านมองแล้วท่าน
เขาว่าเรา
ครับ
กวงบ้านเนาะ
นี่ครับเบนมอ
ผมใจเขาเอาหน้าให้กิน
หาเพจได้
แตงโม
เบนมอ
สตอ
<laughs> เงียบเอาเบงมอ
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรว่ายังไม่รู้
<laughs> แซ่บครับสุดยอดกินได้วันขึ้นนะรุ่นนี้
เรากวางเขาเอิญเรากวง ครับ
ครับ
อันนี้
แต่ขอชิมกุ้งแช่น้ำปลาพี่บอยก่อน
เพื่อนพี่คนนั้นนะเห็นกันเจอแล้วเนาะเปาจะไปเมามากพี่เราเมาอ่ะ
สุดยอด
ไม่พอปั้นข้าวเหนียวไหม มันร้อน
ห่วย
สักหน่อยสักหน่อย
เปิดให้
สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย เขาจะมีสตอ
มันร้อน
บ้านหลังนั้นเนี่ยพี่ไปกับเพื่อนเนาะ
ยอด
แต่คนจีนนี่กินข้าวเหนียวไหมเฮียเปา มีไหม
น้องจะพูดกินด้วยกันก็ห้องวัว
ไม่กินแบบนี้
มีสักภาคไหม
นี่ครับดู
ส่วนมากเอาไปทางขนม
เป็นคนจีนกินข้าวเหนียวครับมื้อนี้
ฮะ มาทำขนม
อืม
ไปทำเหล้าขาว
เบิ้งพี่เป่าชิม
ทางขันน้องกิน
เออลืมชิมอันนี้ นี่ให้พี่เป่าชิมให้เบิ้งมื้อนี่ พี่เป่าชอบ
กินแล้ว
เอาก่อนให้ผมทายไหม ขอคำหนึ่งครับขอคำหนึ่งขอคำหนึ่ง
มันคำแล้ว
เอาชิมให้เขาหน่อย ให้เปาชิมให้เขาหน่อย
ของโปรดต้องชิมโชว์แน่นี่แกงหน่อไม้ภาคอีสาน
แกงหน่อไม้ภาคอีสานอร่อย
อร่อยสุดๆแมนอีหลีเลย
แต่ต้องพี่ไปทางนะ คนอื่นทางไม่อร่อย
เฮ้ย เจ้าเรื่องขนาดนั้น เกิดเมียพี่ทำก็อร่อยด้วยดอก
<laughs> แมนยูผมกับย่องเราประจำเลยว่าเห็นน้ำในแซ่บอีหลีเด้
อืม
ครับ เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อน ขอจะครับนะพี่ โอ้ยผมจกเอาซ้ำหน่อยโพด
โอ้โหแล้ว โอ้ยว่าขอคำนะคำหนึ่งก็
แต่คำนึงก็ให้คำนึงเนาะ
หน่อยโพดปั่นไปจนดำเหมือนว่า
เดี๋ยวว่าอ้ายจะบ่ฮักว่ะ
บอรังเกียจดอกแต่เขาหมายอยากได้คำยังไง
เดี๋ยวเขาจะว่าอ้ายบ่ฮักหมา
นี่ขออันนี่ครับ เนื้อแดดเดียว
อืม
เนื้อเดียวก่อน ของหวานนี่ดิ
โอ้นี่ลูกเขยเด่น
ทำไมครับ
ลูกเขยเด่น มีท่านความ
สองชิ้นสองชิ้น
มีท่านความ
ที่ร้านกรอบ
ลูกเขย
เนื้อแดดเดียวนี่กินน้ำไหนกับแสบน้ำนั่น
ลูกเขยมากบาย
ลูกใครบ่ะ
อะไรมากคุย
แบบเนื้อแดดเดียว
เอาพ่ออะไรบ้าง
ลูกใครแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วถ่ายรูปทุกวัน แล้วแต่ไปถ่าย อะไรกับลูกสาวมึงไม่รู้ ลูกใครแบบนี้อย่าเอาเลย
นี่ครับ แกงหน่อไม้พี่บอย
ทิ้งเลย
แซ่บไหมแซ่บอยู่เลย
ครับเดี๋ยวชิมใส่ผักหวาน
แซ่บนี่
ใส่อัน เห็ดหูหนู เดี๋ยวชิมให้เบิ่งคำใหญ่ๆครับ ขอคำโตๆส่วนพี่บอยนี่แซ่บทุกอย่างกับเขา สุดยอด ขออีกคำครับ
ครับครั้งละ
มันมีแบบบวบป้อนนี่ สุดยอด แต่มาใหม่นี่พี่เป๋ามาเลย
50 บาทแล้ว
เอาสองคำแต่เอา100พอ
เออ จ่ายแล้วค่อยกิน
โอเค อันนี้เซ็ตไปก่อน
ดอกไม้อันนี้หาซื้อยาก
เพราะหน้าแรง หาซื้อยาก
นั่นคือทำไมหวกมันมาพี่บอย
ไม่เลี้ยงน้อง
ไม่เรื่อง มาแล้วครับไม่รู้พิไทย
นี่ได้ทอดปลาเสียบทอง
นะครับสุดยอดพี่แดนเป็นคนมักเอง เอาบ้างไว้ถามพ่อ อันนี้ออกครับ
บ่ยากบ่ยาก
เฮ้ย ไปหัก
พวกกำลังมักตัวนี้อยู่
แล้วอันนี้ที่เด็ด
กินไปที่ละ
กุ้งแช่น้ำปลาที่เด็ด เดี๋ยวผมถ่ายรูปปลาซบทงท
โอ้นี่ เป็นเรากวงแล้วมันบ่มันต้องหอม
อดกระเทียม
ครับ
ถามพี่เปาครับ
มันก็กินง่ายอยู่แล้วอย่างมันเมาหัวเสียมเงินหัวสัก
พี่เขาเป็นคนจีน เอาความจริงนะพี่เปา แซ่บวะ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี ปลาสบทงพี่แดดเป็นคนหมักพี่บอยเป็นคนทอด โรยกระเทียม
เดี๋ยวคนมาจะชิมดิ
โอเค หมักใส่ซอสหอยใส่น้ำตาลใส่เกลือรสดีเห็นไหมพี่
ทำไมปักมันเอวจังวะ
โอ้ ตอนนี้ก็ไม่ได้กินแล้วปลาสะท่องทอด
สุดยอดแต่รู้ได้ว่าต้องได้รอโดนเนาะแซ่บเดี๋ยวผมขอชิมน้ำ
แต่ก่อนนี่ถือกันถือดังนี่ซื้อถิ่มได้นี่
ครับสบทง มันเอาไปแกงไปต้มมันก็เฮ็ดยากเนาะต้องทอดแบบนี้
ไปซื้อที่ไหน
กันเนาะ
อืม สุดยอดครับ
ไม่เคยเห็นนะเขาตัก
มักเลยเฮ้ยเลยเนี่ย
มาได้
เขาเชิญชวนให้ซื้อใช่ไหมว่าลองดูหน่อย
ไม่พอดีเปาแห้งคง เลี้ยงเขาซื้อแล้วก็เข้าไปรู้ว่ามันเป็น
โอ้โห
กินได้ทั้งตัว
เขาเบิ้งข้างเหรอ
เดี๋ยวแบ่งให้พี่บอยแป๊บนึง
เอาดูแล้วอ่ะปลานี่ไม่เคยเห็นว่ะปลาอะไร
เอาแล้ว
อร่อยดี
ไม่
อร่อยยาก
อร่อยปลาเนี่ยอร่อย พี่ก็ไม่ค่อยได้กิน มันไม่ค่อยมีจะกินด้วยซ้ำ ไม่ค่อยเห็น
ไม่เคยเห็นจริง
แต่สมัยผมเล่นน้ำอยู่น้ำมันเพื่อน
มันเป็นปลาที่กิน
เราชิมอะไรก่อนครับ
ซิมครับ ชิมแกงหน่อยพี่บอยก่อน
ตัวใหญ่ไม่ได้
ชิมมาแล้วขาเมาแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเต็มเต็ม
ปลาอะไรวะ ปักเดียวนะ
เสียได้เขาบ่มีอันตำบักหุ่งมื้อนี้พลาดเมนูเด็ด
พี่ว่าจะ เป่าแต่ว่าพี่ก็เลี้ยงแบบง่ายๆเนาะไม่คิดว่าจะได้กินอาหารที่ สุดยอด
เป็นยังไงครับ
อร่อย
ยอดใช่ไหมครับ
หวาน
เป็นไงเนามาหรอ
จับสมุนไพรทุกอย่างเลย
ต่อไปเราชิมอะไรครับต่อไป
ผักหวานกับหอม
แต่เห็นอะไรคนเรียงกันเนี่ยมันนึกว่าร้อย
เอาเนื้อเดียว
เนื้อแดดเดียวนะครับ
ครับ ชีชิ้นชีชิ้น
หน้าตาน่าทานมากเลยครับ
มันก็เป็นเคสหนึ่งนะ
สุดยอด
เมื่อเราไปทานร้านอาหารถ้าคนเป็นเจนก็ใช่
รสชาติเป็นยังไงครับ
พี่ไม่ได้กินปลานี้ประมาณ 3-4 ปี
เขาเขียว
มันขนาดตากับพ่อจะ
แล้วอยู่ที่กินแบบมัน
โอ้โหครับถึงกับบรรยายไม่ถูก
สุดยอด
เพราะว่าบ้านติดน้ำเนาะเดี๋ยว
เลยนะครับ
ขาเขียว
นี้ไม่ได้กินไม่มีเลย
ปลาสมพง
นี่อะไรครับเขาเรียกว่าอะไรครับ
จงไปสักสองตัว
ทอดปลาสบทง
ปลาสบทงนะครับ
ว่ายมา
กินได้ทั้งตัว
กินได้ทั้งตัวนะครับ แคลเซียมสูงนะครับ
ทุกอย่าง
ไปเราจะชิมอะไรครับต่อไป
น้ำมันครับ
ห้อยบักสามไปใส่ไปส่งกันด้านหน้า
เพื่อ น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลานะครับ
มูนบอก
เมนู
นั่นอย่าง
เด็ดเด็ดเมนูเด็ด
เมนูเด็ด
ร้านยาง
มันเป็นมู่กันบอกร้านอย่างก็มูกัน
พี่น้อง คบกันในนี่ละคบเรื่องกีฬานี่ละ
โอ้ย
ตามด้วยอะไรครับ ถั่วครับ รสชาติเป็นไงครับ
ที่สุดของที่สุด ครับ
ที่สุดเลยนะครับ
ข้าวก็อร่อยไม่กิน
หาเลยหาดาว
ถ้าไม่ไหว
เสื้ออร่อยอร่อยแบบนี้
พี่ว่ามันจะลงตัวมากกว่าเปล่าเพราะว่าคล้ายๆกับว่า
นี่ครับกุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งที่ไปซื้อน้ำก็สดแล้วก็ตัว
อืม
นี่คือตัวนี้
ประจำครับ ถ้าให้กุ้งแช่น้ำปลาต้องสด
ค รั้งก่อนนั้นมันจะตัวใหญ่ไป แต่ก็อร่อยแต่ตัวนี้มันจะเป๊ะเลยแต่ว่าไม่รู้แต่จริงๆก็อยู่ที่คนทำอ่ะ
พี่เป่าเป็นคนแกะเลี้ยง สุดยอดครับ
อ่า
ผมยังว่าอู้เลี้ยงได้อย่างงามงามขนาดขออนุญาตขอมาละ ทั้งชิ้นครับโตๆครับ
แต่ปลานี่อร่อยมากเลย
สุดยอดครับปลาสบทงทอด
ไม่เคยกินนะมาเมืองไทยตั้ง 10 ปีไม่เคยกินนะ
ขนาดพี่อยู่ในพื้นที่พี่ยังไม่ได้กินเลยนี่ทั้งก็มา
นะครับ
เพิ่งได้กินนะ
ได้เหรอ
แช่น้ำปลาแล้วมีมะละชิ้นใหญ่ๆ
ปลานี่แต่ก่อนจะเห็นอยู่ก็เขาจะหมักใส่ปลาร้า
นะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินพี่ก็ยังไม่ค่อยได้กินพี่หากินพ่อได้กินนะครับ
อื้อหือ
มันจะมีเขาตากแดดเดียวอยู่ ในตลาดนะ
ปลาลูกนี้
เจอบ่อย
มันจะเป็นว่าคนได้เนี่ยได้เป็นฝูงเลยได้พอแพ็ค
แพ็คละ 100
สุดยอดครับเชฟพี่บอย
ได้แล้วก็เอาไปขาย จังหวะจริงๆโชคดีจริงๆนะ
แต่ทุกอย่าง
ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะไอ้ตัวนี้นะเปาไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ครับปลาสบทงทอดนี่ก็สุดยอดที่สุด
มันจะคล้ายๆปลาอะไรล่ะพี่เวลามันมามันจะมา
แดดเดียวนี่ก็
มาเป็นฝูงปลา
ปลาไอ้นี่
ที่สุดครับ
ตัวนี้ใช่
ถ้าตักใต้ก็เป็นกลุ่ม
เวลามันได้
ใช่ได้
เวลาเขาได้เขาจะได้เป็นฤดู
จะได้เป็นฝูงคือได้คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้
แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานนี่แห้งสุดยอด
จังหวะก็ได้
เห็นเขา เอาใส่จังใช่ไหม จังละ50 บาท อ่าเข้าไปแล้วอ้าวใกล้จะมองแล้ว เอาไว้สั่งหน่อย
ก็หมดจริงๆครับเปาไม่ทันครับเป็นจังหวะจริงๆ
เออ เขาเล็งเขาซื้อไหมงงเลยว่าเขาแบบเอาสองจัง
หมดจริงๆ
ว่าเห็นหลายคนซื้อไหมหลายคนซื้อมันต้องอร่อย
มักก็สุดยอดเลยพี่ดำ
เพื่อการก็จะเป็นอย่างนี้
ปลาอย่างอื่นก็ไม่เห็นมีคนซื้อมามัน มีแค่เจ้าเดียว
มันหายากพี่อยู่พื้นที่พี่รอกินพี่ยังไม่ได้กินเลย
สุดยอดครับ
ไม่มีจริงๆนะ
ครับทุกเมนู
ไม่เคยเห็น
สำหรับเชฟบ้านพี่บอย
เปาไปตลาดบ่อยนะยังไม่เคยเห็นเลย
ปลาเนี่ยนะ
ขอบคุณครับ
แต่ปลาเนี่ย
ปลานี่แหละไม่เคยเห็น
ครับต้องตามด้วยเครื่องดื่มนิดนึงนะครับ
แกงไป
ไปซื้อไอ้ตลาดกับเป้าเป้าไอ้ รวมเลย
พี่นึกว่าอย่างนี้
ผมไม่ถนัด
พี่คิดว่าไอ้เป๋ามัน
เป็นไง ไว้
นี่ครับเนื้อแดดเดียวพี่บอกซื้อมาแต่ตลาดได้นี่ สามหมออยู่บ่ครับ
ต้องมา
น้าภาษาอะไรบ่เดิน
โอ้เขามักในมาตรฐานนี่ร้านเก่งเขานะ
มีแค่หลังนี้กล้าซื้อหลังอื่นเขาไม่กล้าซื้อ
ครับ สุดยอดแซ่บอีหลี
อืม
แต่พี่บอยทอดได้ลงตัว
เพราะ ดูแล้วมันสะอาดเลยแล้วก็เนื้อมันสดถ้าหลังที่ว่าเนื้อแบบตามมาแล้วว่าไม่เอา
กรอบกรอบพอดี ครับ แล้วก็ต้องโรยกระเทียมแบบซอสแบบสุดท้ายทุกอย่างครับ
ซื้อกับข้าวเก่งกว่าพี่อยู่ พี่ดูแต่สาวๆได้สาวขายก็ไม่ซื้อ
มองการไก่อยู่แล้วครับผมมึงพี่เปา
สั่งมากเปามันจะกับข้าวเปาต้องดูสด
โอเคครับ เดี๋ยวสุดยอด
ถ้า
ไอ้เนี่ยหอยเนี่ย
อร่อยมากเลยน้อยก็เรื่องของเปา
มันไม่ต้องแช่ค้างคืนไง
อืม
เราไปขัวมาปุ๊บนี่
ขอชิมเหมือนแกง
คือทำอาหารได้เลยเพราะว่า
หน่อไม้ใส่ผักหวานนะครับทีนี้ไม่มีบวบน้อยพร้อม
เอาง่ายๆเอาอย่างนี้
มันจะไม่มีดินในตัวมัน
เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง คือหน้านาเนี่ยหน้าฝน มันจะออกมาไต่ตามน้ำใช่ป่ะ พอหน้าฤดูฝนจะหมดมันจะเข้าไปอยู่ในดิน
หน้าแรงหน้าแรงมันสิไป
อ๋อ
มันเข้าไปอยู่ในดินมันจะเก็บตัวมันจำศีลมัน
มันเป็นหอยอะไรครับเป็นอย่างนี้
คล้ายๆแบบมันเข้าพรรษาเหมือนพระนี่แหละ3
จำศีล
เดือน พอถึงหน้าฝนมันก็จะไต่ออกมาอีกแต่ช่วงที่มันอยู่ในดินนี่เขาจะไปขุดเอา
หน้าตามันเป็นแบบไหน
หอยนี่แหละหอยจูบนี่แหละ
โอ้หอยเดียวกันนั่นแหละหอยจูบนี่แหละ
อ๋อหอยจุบนี่ป่ะอ๋อ
อ่า
อ๋อที่อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเขาไปขุดในนาเออ
เออ เออใช่ใช่
อ่านั่นแหละ
เออช่วงแห้งๆใช่ไหม
อืม
เขาเรียกว่าหอยขัว
หอยกลัว
ก็
โอ้ย
งงเลย <laughs> หอยขว
คือ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของอาหารอย่างหนึ่งคือ อะไรที่มีน้อยมันจะอร่อย
ใช่
แต่จริง ๆ แล้วมันสะสมคือมัน
หอยหอยหอย
อยู่แล้วมันจะมีแต่มันอะไร
หอยขวาน่ะมันต้อง ช่วงที่ว่าไอ้
สุดยอดครับ แกง
ไปขุดเอาทีละลูก
หน่อไม้ร่วม
อ่
ทีละลูก
พี่บอย
มึงไม่
า
ใช่ใช่ใช่
เหมือนว่าอันนี้มาจากในน้ำ
มันลำบาก
อ่า
<laughs>
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มันได้มันเลยอร่อย
มันเลย
อะไรบอกแล้ว
มันเลย คือมันจะถ่ายดินถ่ายอะไรออกจากตัวมันหมดไง คือมันเรียกว่าเขาเรียกว่าหอยจำศีล
ใช่
มันเลยจะไม่ มันไม่หัก
เออจะเป่า นี่ให้ระวังอย่างหนึ่งลืมไปนี้ถือว่าโชคดี